โอเคนะ หนึ่งสองสามนะฮานาถูกเสร็จ สวัสดีนะครับ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning evening นะ <laughs> morning afternoon evening good night นะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับรายการดูดวงชะตาลัคนาสิบสองราศีนะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปคำพยากรณ์นะ ดูดวงชะตานะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาว นำโชคนะให้กับลัคนาสิบสองราศีนะครับในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะว่าลัคนาราศีไหนนะครับดวงชะตาของใครจะมีโชคลาภบ้าง นะครับและดาวพระเคราะห์อะไรที่จะเป็นดาวพระเคราะห์ที่นำโชคลาภให้กับชาวลัคนาทั้งสิบสองราศีเลย นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับนะเวลาอัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปยังไปหาคุณเลยอย่าง Delivery นะติ้งตึงติ้งตึง นะครับเออถ้าคุณหาคลิปไม่ไม่เจอเนี่ยถ้าคุณก็มากด ใน กระดิ่งแจ้งเตือนก็จะแจ้งเตือนไปหาคุณด้วยเช่นกันนะครับจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวเลยนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึง นะในเรื่องของเลขนำโชคกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยนะจะต้องมีแต่สิ่งที่ดีนะครับคนที่จะมีโชคลาภเข้ามาเนี่ยนะจะต้องเป็นคนที่มีความสุขสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส นะอย่างที่เคยบอกว่าทำตัวให้ตนุเป็นลาภะเข้าไว้ ตนุเป็นลาภะเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภนะครับจะได้มีสิ่งที่ดีเข้ามาคุณถ้าใครวันๆมีแต่หน้าบึ้งงิ้วขมวดหน้างิ้วคิ้วขมวดเนี่ยนะเออมีแต่ความเครียดเนี่ยโชคลาภก็ไม่เข้ามาหาคุณหรอก นะคุณจะต้องยิ้มเบิกบานเข้าไว้ถึงจะดีในดวงชะตา นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาประจำในวันนี้นะมาพูดถึงในเรื่องของ สีกันก่อน นะ สีวันนี้ที่ควรเว้นเลยนะครับก็ ลอตเตอรี่ออกในวันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์เมื่อสีที่ควรเว้นและให้เว้นสีแดงนะครับสีแดงไม่ดีเพราะสีแดงเป็นกาลกินีสัญจร ไม่ค่อยดีนะ นะครับชาวลัคนาราศี สิงห์แล้วก็คนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงอุบัติเหตุ นะครับไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทนิดนึงนะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เอานิดๆหน่อยๆก็พอแล้วไม่ต้องเยอะ นะครับเออในดวงชะตาของคุณนะ และสีที่ใช้ได้นะครับในวันนี้ก็คือสีเหลืองสีขาวสีม่วงสีส้มสีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีม่วง นะครับเออสีม่วงอย่างที่อาจารย์ทำไว้ในปกคลิป นะสีม่วงจะเป็นสีที่นำโชคลาภมาให้กับคุณ นะครับในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคนที่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวลัคนาราศีมังกรนะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะมีน ธนูนะครับ นะคือทุกคนน่ะสาธุขอให้คุณมีโชคลาภแล้วกัน <laughs> ประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับ ถ้าคุณจะซื้อลอตเตอรี่กับใครก็แล้วแต่ที่จะนำโชคลาภมาให้กับคุณ นะคุณต้องซื้อกับบุคคลซึ่งรูปร่างใหญ่ นะผิวคล้ำนะครับพูดจาน้อยพูดไม่ค่อยเพราะนะครับคำพูดบางคำออกมาก็พูดได้แสบสัน นะเออเพราะฉะนั้นคุณไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทนี้ ดีที่สุด นะเอ๊ะหรือถ้าคนผิวขาวใช่ไหมคนผิวขาวไปตากแดด <laughs> ตากแดดให้คำ เออเป็นงั้นไปนะ โอเคนะครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงแต่ละลัคนาราศีกันก่อนเลย นะครับทั้งสิบสองราศีว่าในวันนี้ดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภของคุณ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวค่อยมา ว่ากันนะเออถ้าคุณเห็นรูปดวงดาวนะบนหน้าจอเนี่ยนะครับซ้ายมือเนี่ยจะเป็นวันจร นะครับของในวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่ นะแล้วก็ขวามือจะเป็นเลขที่อาจารย์คำนวณนะครับเอออยู่คุณรอแป๊บนึง นะเดี๋ยวพูดสิบสองราศีให้เสร็จก่อนนะมันเริ่มต้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณนะครับในวันเนี้ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะมีโชคลาภทางด้านการเงินตลอด นะครับแต่เจ้าชะตาก็มักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วยเช่นกันเพราะดาวราหูเป็นพินทุบาทนะครับ ดวงของคุณเนี่ยนะเลขหนึ่งกับเลขหกก็มีโอกาส นะครับบุตรบริวารเนี่ยนำโชคลาภมาให้เจ้าชะตาในระดับหนึ่งด้วยเช่นกันของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยลาภะสุภะ หมายถึงโชคลาภของเจ้าชะตาที่ได้มาส่งผลให้เป็นที่รู้จักยอมรับและได้รับการกล่าวขวัญถึงในระดับหนึ่ง นะครับเออในดวงชะตาเพราะฉะนั้นเลขสองเนี่ยนะก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะนำโชคลาภมาให้คุณนะหรือเพื่อนนะครับหรือเลขในความฝันของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับเพราะในดวงชะตาของคุณเนี่ยลาภะสุภะหมายถึงที่ได้มานะคุณอาจจะไปได้โชคลาภได้เลข อะไรก็แล้วแต่นะหรือเพื่อน แนะนำมาให้อะไรเงี้ยก็มีโอกาส นะครับหรือรวมกระทั่งเลขในความฝันของคุณด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าโชคลาภมีเข้ามานะครับแต่ก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ ดวงของคุณเนี่ยมีเลขศูนย์เนี่ยดาวมฤตยู นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะอยู่ในภพลาภะ นะเพราะฉะนั้นดวงของคุณเนี่ยถือว่าจะมีโอกาสอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับรวมถึงเลขแปดกับเลขสามด้วยนะซึ่งอยู่ในภพวินาศเพราะเลขสามตัวเนี่ย นะครับมีโอกาส มาก็ได้หรือไม่มาก็ได้เออวินาศก็คือเสียหายนะครับเสียไปหรือจะหนุนหลังชะตาก็ได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎนะชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าโชคลาภจะมีเข้ามาแต่ก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ด้วยเช่นกัน นะเลขแปด สาม เก้า นะครับก็ถือว่าเป็นเลขนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะแต่คุณดวงคุณเนี่ยจะได้โชคลาภมาจากทางไกล นะครับมีโอกาสที่จะได้โชคลาภลอยด้วยเช่นกันของชาวราศีกรกฎนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าโชคลาภของคุณก็มีเข้ามาแต่ก็เก็บไม่ค่อยอยู่แหมเหมือนกันเลยนะ ทั้งสามราศีนะเมถุนกรกฎสิงห์ เออดาวโชคลาภไปอยู่ในภพที่เสีย ก็เป็นงั้นไปนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยนะเลขสองดาวจันทร์นะก็ถือว่าเป็นราชาโชค นะเลขสองก็มีโอกาสนะที่จะนำโชคลาภมาให้คุณ นะครับหรือคุณอาจจะได้เงินแบบลับๆนะชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะได้รับเงินแบบลับๆอย่างไรก็แล้วแต่ ถือว่าได้เงิน นะครับก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะ ต่อมาคนชาวลัคนาราศีกันนะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยลาภะกุมรัก หมายถึงดวงชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภแบบง่ายๆ นะเพราะฉะนั้นเลขของคุณเนี่ยก็จะมีสี่ ห้า เจ็ด นะครับ แล้วก็เลขสองดาวจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นราชาโชคอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะก็ขอให้คุณมีโชคลาภแล้วกันนะครับเพราะดาวลาภะกุมลัคนาคุณแหม เป็นราชาโชคด้วยนะไม่ธรรมดาเนี่ยผู้หญิงนำลาภมาให้ นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภใหม่ๆในระดับหนึ่ง นะครับเลขนำโชคของคุณเนี่ยก็จะมีหนึ่ง หกแล้วก็เก้า นะครับเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่บ้านของคุณเก่าๆนะก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถือว่าสังคมที่เจ้าชะตาเกี่ยวพันอยู่นั้นเนี่ย จะนำโชคลาภมาให้ นะครับหรือเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภ ต้องเดินทางถึงจะมีโชคลาภ นะครับเพราะฉะนั้นเลขสองของคุณเนี่ยก็ถือว่านำโชคลาภมาให้แล้วก็เลขในความฝัน ของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูชาวราศีธนูเนี่ยในดวงชะตา ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับโชคลาภจากสังคมเพื่อนฝูงนะครับที่ดี นะเลขศูนย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขนำโชคลาภมาให้นะครับและดวงชะตาของคุณเนี่ยจะต้องเดินทางถึงจะมีโชคลาภนะ ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ต่อมา ถึงมังกร พักหายใจแป๊บนึง <laughs> เหนื่อยมากนะ <laughs> ดูดวงชะตา นะเออต้องมาหาเวลามาแบ่งมาทำ นะ <coughs> โอเคชาวลัคนาราศีมังกรนะถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีโชคลาภใหม่ๆ นะครับแบบง่ายๆด้วยในระดับหนึ่ง เลขของคุณก็จะมีแปด สาม เก้า นะครับเออถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคุณจะได้โชคลาภเต็มๆเพราะสีทนได้ นะครับ <laughs> เพราะ ดาวสีกุมรักคุณในวันนี้นะเออแล้วเป็นเกษตรเนี่ยแหม เข้าเต็มๆเลยนะเก่าๆนะบางทีคุณนึกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลขเก่าๆจะมาไหมก็มีโอกาสนะมันเป็นเลขของคุณนะ เออแล้วแต่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมถือว่าโชคลาภของคุณก็มีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ด้วย นะครับและกลุ่มเลขที่มีเลขสี่ ห้า เจ็ดเนี่ยมันอยู่ในภพที่เสียเนี่ยนะ มันก็มีโอกาสที่จะออกอย่างไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะครับบางทีคุณคิดว่าออกมันไม่ออกหรอก บางทีคุณคิดว่าไม่ได้หรอกไม่มาหรอกมันดันมาเฉยนะครับเออถ้าคุณไม่คิดแต่มันจะมา ถือว่ามีถือว่ามีโอกาสนะหรือชาวราศีกุมนะครับคุณอาจจะไปแอบมอง เลขของใครนะของคนอื่นนะนะเออแบบเงียบๆนะครับไม่บอกใครเออแล้วคุณก็ไปเลือกลอตเตอรี่ของคุณได้เลยนะครับ ใบสองใบก็พอ นะเพราะว่าในทั้งสิบสองราศีเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยนะครับเลขนำโชคที่ออกในวันนี้ ถือว่าคุณเนี่ย คือมันมีโอกาสที่จะ เสียมากกว่าราศีอื่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นซื้อเลขเนี่ยลอตเตอรี่ใบเดียวก็พอละสองใบธรรมดา ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับเพราะว่าทั้งสีทั้งมูลตกภพที่เสียโอ้ย โอ้ยเหนื่อยนะแต่ถ้าใครได้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภแล้วกันเถอะถ้าบุญคุณดีใช่ไหม นะถ้าโชคลาภคุณมาก็ถือว่าได้นะ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวราศีมีนถือว่า เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภมาก นะครับแล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีเก่าๆเข้ามาเยอะด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเลขของคุณก็จะมีห้า เจ็ด สี่แล้วก็เลขสอง ถือว่าเป็นเลขนำโชคด้วยนะครับเพราะดาวจันทร์ก็เป็น ราชาโชคของในวันนี้ด้วยเช่นกัน นะครับเออดวงชะตาในวันนี้นะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นโต้โผนะเป็นโต้โผประจำวันประจำวันนี้ นะที่จะมีโชคลาภนะครับ โอเคมามาอย่างรวดเร็วเลย นะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคล นะประจำในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขที่ออกคือเลข แต่แต่ <laughs> คุณเห็นไหม นะเลขบนหน้าจอ นะครับ ก็จะมีเลขดาวมฤตยูนะครับก็คือ เลขศูนย์นะเห็นไหมดาวมฤตยูนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ นะครับดาวพระศุกร์ก็เลขหก นะอยู่ที่ราศีมีนนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระพฤหัสบดี อยู่ที่ราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระเคราะห์ที่เด่นๆนะครับตัวเลขที่จะนำโชคลาภมาให้กับทั้งลัคนาสิบสองราศีเนี่ยนะ ก็จะมีเลขศูนย์ หกและห้า นะครับศูนย์ หกและห้านะ เลขที่เด่นนี้นะครับก็มีโอกาสสูงประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีศูนย์ หก ศูนย์ ห้าแล้วก็ห้า หก นะในวันนี้นะครับ เลขที่มีโอกาสที่จะออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมี แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า เก้า หก แปด หก สอง ห้า สาม ห้ สี่ ห้า ชุดนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมีโอกาส ลองลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีหนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด สอง แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับลองลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเลข เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่และ หนึ่ง เจ็ด นะครับในดวงชะตาเลขนำโชคประจำ ในวันนี้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ได้บอกเลขไปแล้วนะย้ำอีกทีนึงแล้วกัน นะครับที่เด่นก็จะมีศูนย์ หก ห้า นะครับศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ห้า หกนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า เก้า หก แปด หก สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า แปด สอง แปด เก้า เจ็ด สี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับโอเค นะก็ขอให้ชาวลัคนาทั้งสิบสองราศีทุกคนโชคดีและมีความสุขในวันนี้เลย นะครับนะเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนมีโอกาสที่จะเป็นมหาเศรษฐีได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าบุญกุศลคุณถึงในวันนี้นะครับ นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ สาธุโอมเอหิมะมะพุทธสังมินะชาลิติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังมหาราโภมหาธนัง ประสิทธิ เตนะครับขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคน สมหวังร่ำรวยเงินทองเป็นอภิมหาเศรษฐีในวันนี้ทุกๆคนเลยนะครับสวัสดีครับ